สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนกันในส่วนของ Start Menu นะครับ ซึ่งในส่วนของ Start Menu เนี่ยจะเป็นส่วนประกอบที่อยู่บน Desktop Start Menu จากคลิปที่ผ่านมานะครับ Start Menu จะเป็นที่เก็บรวบรวมโปรแกรมทั้งหมดที่เราติดตั้งลงไปในระบบปฏิบัติการ Windows รวมทั้งมีโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันอื่นๆ ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ ซึ่งการไป Start Menu เนี่ยเราสามารถไปได้อย่างรวดเร็ว ด้วยการกดปุ่ม Windows นะครับ ปุ่ม Windows เนี่ยจะอยู่ปุ่มที่สองล่างนะครับ ล่างซ้าย ถัดจาก Control เข้ามาก็จะเป็น Windows พอกดปุ่ม Windows เนี่ยก็จะมาที่ Start Menu
Start window. Search window. Search box edit blank.
แล้วที่ Start Menu เนี่ยเราได้ยินไหมครับว่ามันอ่านว่า Search Box Edit ซึ่ง Search Box Edit เนี่ยถ้าผู้ใช้จำชื่อโปรแกรมไม่ได้หรือต้องการค้นหาโปรแกรมเนี่ยแค่จำชื่อโปรแกรมได้บางคำเนี่ยแล้วเราพิมพ์ลงไป ตัวระบบปฏิบัติการ Windows ก็จะค้นโปรแกรมขึ้นมาให้ สมมุติว่าผมต้องการจะเรียกใช้ Microsoft Word ผมแค่พิมพ์คำว่า Word W O R D นะครับ
D- Cisco WebEx Meeting, Microsoft Word two thousand ten. App.
เนี่ยผมพิมพ์ W O
Press right to switch preview one of four.
มันก็จะค้นขึ้นมาให้เลยว่าเป็น Microsoft Office Word สองพันสิบ นะครับ ถ้าเราต้องการจะเปิดโปรแกรมนี้ก็แค่ Enter นะครับ แล้วก็ในกรณีที่เราจะสำรวจดูว่าในคอมพิวเตอร์ของเรามีโปรแกรมอะไรอยู่บ้างนะครับ ซึ่งจะอยู่ใน Start Menu นี่แหละ อันดับแรกนะครับ
Desktop list. Escape.
กดปุ่ม Windows ไปที่ Start Menu
Start window. Search window. Search box edit blank.
และใช้ปุ่มลูกศรขึ้นนะครับ ก็จะมีมันจะอ่านว่า All Apps นะครับ
Up arrow. All apps list.
อันนี้ผม พอกด
Number grouping.
พอผมพอผมกดปุ่มลูกศรขึ้น มันจะอ่าน Up Arrow เพราะว่าผมไปตั้งค่าให้กดปุ่มใดๆบนคีย์บอร์ดเนี่ย ตัวโปรแกรมอ่านจอภาพมันก็จะอ่านชื่อปุ่มนั้นออกมา ตอนนี้อยู่ที่ All Apps List นะครับ ในกรณีที่เราเปิด All Apps List แล้วเนี่ย ถ้าเรา Enter นะครับ
Enter. Zoomed out all apps list. Number three of thirty.
ก็จะเห็นแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมต่างๆที่เราติดตั้งลงไปเนี่ยจะแยกเป็นหมวดหมู่ให้ ถ้าเราใช้ปุ่มลูกศรขวานะครับ
Right arrow. A four of thirty.
มันก็จะอ่านเห็นไหมฮะ อะก็คือ A นะฮะ four of thirty ก็แสดงว่ามีทั้งหมด สามสิบ กลุ่ม
Right arrow. C six of thirty.
เนี่ยผมกดปุ่มลูกศรขวามันจะอ่าน right arrow ก่อนนะครับ ก็จะเป็นหมวดอักษรที่ขึ้นต้นด้วยตัว C
Right arrow. D seven of thirty.
อ่าอันนี้ก็เป็นหมวดอักษรขึ้นต้นด้วยตัว D
Right arrow. E eight of thirty.
แล้วก็เป็นตัว E นะครับ เราอยากจะไปถ้าเราจำชื่อโปรแกรมไม่ได้ แต่เราเราจำได้ว่ามันขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไรเนี่ย เราก็แค่ไปที่กลุ่มหมวดตัวอักษรนั้นนะครับ สมมุติว่าเราจะไปที่ตัว D
Left arrow. D seven of thirty.
นะผมต้องการจะหาโปรแกรม Dropbox นะครับ ผมมาที่ตัว D แล้วก็ Enter
Enter. All apps list. Degrouping. Dropbox folder.
เห็นไหมครับ
Collapsed collapsed.
มันก็จะเปิดขึ้นมาให้ว่าในกลุ่มตัว D มีอะไรบ้าง อันนี้มี Dropbox นะครับ
Down arrow. Duxbury folder.
อ่าถ้าผม
Collapsed collapsed.
ผมใช้ลูกศรลงมันจะอ่าน down arrow ก่อนนะครับ ก็จะเป็น Duxbury
Down arrow. E-grouping.
อันนี้ก็เป็นกลุ่มตัว E แล้วนะครับ ถ้าใช้ลูกศรลง E
Down arrow. E S E T folder.
อ่าก็มันก็มันก็จะอ่านชื่อโปรแกรมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
Collapsed collapsed.
ถ้าเราใช้ปุ่มลูกศรลงนะตรงนี้ก็จะทำให้เราสำรวจได้นะครับว่าในคอมพิวเตอร์เราเนี่ยมีโปรแกรมอะไรติดตั้งอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะให้เราดูอีกส่วนหนึ่งนะครับ ถ้า นี่ผมขอเคลียร์หน้าต่างด้วยการกดปุ่ม
Desktop list. Camtasia Recorder two thousand nineteen twenty of twenty.
ถ้าผมกดปุ่ม Escape ฮะมันจะเป็นการเคลียร์หน้าต่างที่เราเปิด Start Menu ขึ้นมา
Escape.
ถ้าเรากดปุ่ม Start กดกดปุ่ม Windows นะฮะไป Start Menu
Start window. Search window. Search box edit blank.
แล้วกดปุ่มแท็บครั้งหนึ่งนะครับ
Tab. Start list. Toggle start navigation menu items collapsed activate to show or hide labels.
ตรงนี้พอกดปุ่มแท็บครั้งหนึ่งแล้ว ใช้ลูกศรลงเราก็จะเห็น อีกส่วนหนึ่งนะครับของ Start Menu ว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งส่วนที่สำคัญเนี่ยมันก็คือปุ่ม Power
Down arrow.
นี่ผมกดปุ่ม ลูกศรลง
User account for admin.
นะครับ กดปุ่มลูกศรลงมาดูเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอ Power
Down arrow. Places list. Documents one of three. Down arrow. Pictures two of three. Down arrow. Settings three of three. Down arrow. Power.
นะครับ ตรงปุ่ม power เนี่ยฮะเวลาคนตาดีเขาจะปิดคอมพิวเตอร์หรือทำการ restart เนี่ยเขาก็แค่เอาเมาส์มาคลิกตรงปุ่ม start button นะครับ แล้วก็ มาดูตรงปุ่มคลิกตรงปุ่ม power ได้เลย ซึ่งคนที่ใช้โปรแกรมอ่านจอภาพเนี่ยการหาปุ่ม power นะเพื่อจะปิดเครื่องหรือ restart เครื่องเนี่ย ต้องกดปุ่ม Windows แล้วกดปุ่ม Tab ครั้งหนึ่ง แล้วใช้ลูกศรลง นะครับมาหา power button แล้วก็ enter นะครับเดี๋ยวเราลอง enter ที่ power ดู
Sleep one of three.
นะครับมันก็จะเปิดหน้าต่างหนึ่งขึ้นมามาถามเราว่าเราต้องการทำอะไร นะซึ่งตรงนี้อันดับแรกมันอยู่ที่ sleep นะครับ sleep ก็คือการ พักเครื่องนะพักเครื่องหมายความว่า หน้าจอของคอมพิวเตอร์เนี่ย จะดับ นะแล้วก็ แต่กระแสไฟฟ้ายังจ่ายนะยังมีการใช้กระแสไฟฟ้าในเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่ นะตัว ซี พี ยู หรือพัดลมระบายความร้อนอะไรต่างๆเนี่ยยังทำงาน นะครับแต่จะเป็นการพักเครื่อง นะอันนี้ก็จะเหมาะกับ เวลาเรา ไป ทำกิจกรรมอื่นนะอย่างเช่นไปเข้าห้องน้ำไปดื่มกาแฟหรือว่า ไปทานอาหาร นะครับ การ sleep เราก็แค่มาเลือกตรงนี้นะครับ ถ้าเราใช้ลูกศรลงนะครับหน้าต่างนี้ก็จะมี คำสั่งอื่นให้เราเลือกได้อีก
Down arrow. Shut down two of three.
ก็จะมีคำสั่ง shutdown shutdown ก็คือการปิดเครื่อง นะครับ ถ้าเราต้องการปิดเครื่องก็ enter ตรง shutdown เนี่ยครับ เครื่องก็จะปิด นะซึ่งการปิดเครื่องเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปปิดสวิตช์ของคอมคอมพิวเตอร์เรานะครับ หรือใครถ้าใช้โน้ตบุ๊กเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปปิดสวิตช์ของโน้ตบุ๊ก การ shutdown ตรงนี้มันจะทำให้ ระบบปฏิบัติการ Windows เนี่ยปิดแล้วก็เครื่องก็จะปิดด้วยก็เป็นการตัดกระแสไฟฟ้าออกจากเครื่องนะครับ ถ้าใช้ลูกศรลงอีก
Down arrow. Restart three of three.
เราก็จะเจอ Restart Restart เนี่ยก็จะเป็นเป็นการปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะเราเรียกว่า Restart นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะต้องการจะปิดเครื่องเนี่ยเราอาจจะมาที่ปุ่ม Start Menu ก็คือกดปุ่ม Windows แล้วกดปุ่ม Tab หนึ่งครั้ง แล้วใช้ลูกศรลงมาหา Power เมื่อเจอ Power แล้ว Enter แล้วก็ใช้ลูกศรลงเนี่ยมาหา Shutdown นะแบบนี้เครื่องก็จะปิดนะครับ อันนี้ผมต้องการจะเคลียร์หน้าต่างนี้ก่อนนะครับ กด Escape
Escape. Start list. Power.
แล้วกด Escape อีกทีหนึ่งมันก็จะออกจาก Start Button นะครับ Start Menu
Desktop list. Camtasia Recorder two thousand nine.
เดี๋ยวจะให้ดูว่าถ้าเราต้องการจะปิดเครื่องเนี่ยสำหรับคนที่ใช้โปรแกรมอ่านจอภาพนะฮะจะมีอีกวิธีหนึ่งซึ่งจะรวดเร็วกว่าการไปที่ Start Menu นะครับ คืออันดับแรกเนี่ยเราต้องให้เคอร์เซอร์กลับมาที่ Desktop ด้วยการกดปุ่ม Windows ค้างไว้นะครับ แล้วกดปุ่มตัว M M man เนี่ยนะครับ กด Windows ค้างไว้แล้วกด M
Windows plus M.
นะครับ ให้เคอร์เซอร์มาที่ Desktop นะก่อนเราปิดเครื่องเนี่ยเราต้องสำรวจดูก่อนนะครับว่าเราเปิดโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมประเภทพิมพ์นะอย่างเช่น Microsoft Word Notepad Excel หรือ PowerPoint นะเราต้องต้องสำรวจดูก่อนนะครับว่าก่อนที่เราจะปิดเครื่องเนี่ยโปรแกรมพวกนี้เราได้เซฟหรือบันทึกเอกสารแล้วหรือยังนะเมื่อเซฟเรียบร้อยปิดโปรแกรมที่เราใช้พวกนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Microsoft Word Notepad Excel หรือ PowerPoint ต้องปิดให้หมดก่อนนะครับถึงจะปิดเครื่องได้นะถ้าเราไม่มีการบันทึกแล้วไม่มีการปิดโปรแกรมเนี่ยเวลาเราปิดเครื่องนะฮะตัว Windows จะจะยังไม่ปิดให้เรานะครับมันจะเป็นการพักค้างหน้าต่างนะครับหน้าต่างมันจะค้างไว้นะก็เหมือนกับเราเราเราไป sleep นะฮะนะคล้ายๆคล้ายๆกับแบบนั้นนะก็คือเหมือนกับตัวระบบปฏิบัติการ Windows ยังไม่ปิดนะคอมพิวเตอร์ยังไม่ตัดกระแสไฟออกนะตรงนี้เราต้องสำรวจดูให้มั่นใจก่อนว่าเราบันทึกไฟล์เอกสารพวกนี้แล้วหรือยังเมื่อบันทึกแล้วปิดโปรแกรมพวกนี้ด้วยนะครับถึงจะปิดคอมพิวเตอร์ได้การปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยเมื่อกี้เรากด Windows M ให้ Desktop ให้เคอร์เซอร์มาอยู่ที่ Desktop นะครับจากนั้นกดปุ่ม Alternate เอฟ สี่ นะ Alternate เอฟ สี่ ก็คือปุ่ม Function Key ปุ่มที่สี่นะครับ จะอยู่แถวบนสุดที่อยู่แถวเดียวกับ Escape ปุ่ม Escape คือปุ่มมุมบนซ้ายปุ่มเดี่ยวๆนะครับ ถัดมาก็เป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ กดปุ่ม Alternate ค้างไว้แล้วกด เอฟ สี่
Shut down Windows dialog closes all apps and turns off the P C. What do you want the computer to do? Combo box shut down collapsed Alt plus W.
เห็นไหมครับ พอเรากด Alternate เอฟ สี่ แค่นี้ตัว Windows ก็จะมาถามเราว่าเราต้องการจะทำอะไรนะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับมันถ้าเราเคยปิดเครื่องด้วยวิธีนี้เนี่ยมันจะมาค้างนะ cursor จะค้างอยู่ที่ shutdown ให้เรานะตรงนี้สามารถใช้ลูกศรขึ้นลงเนี่ยเพื่อเลือกดูได้นะครับว่าเราต้องการจะทำอะไร ถ้าใช้ลูกศรขึ้นก็จะเป็น sleep
Up arrow. Sleep.
เห็นไหมครับก็จะเป็น sleep ถ้าลูกศรลงก็จะเป็น shutdown
Down arrow. Shut down.
นะลูกศรลงอีกทีหนึ่งก็จะเป็น restart
Down arrow. Restart.
นะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะปิดเครื่องเนี่ยก็ไปที่ shutdown ฮะ
Up arrow. Shut down.
แล้วกดปุ่ม enter นะแค่นี้คอมพิวเตอร์เราก็จะทำการ shutdown ปิดเครื่องนะระบบปฏิบัติการก็จะปิด แล้วก็จะตัดกระแสไฟฟ้าออกจากคอมพิวเตอร์ของเราด้วยนะครับ ตอนนี้ผมจะไม่ปิดนะ จะขอเคลียร์หน้าต่างนี้ก่อน
Desktop list. Camtasia Recorder t- Escape.
โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับในส่วนส่วนของ Start Menu เนี่ย เราสามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วด้วยการกดปุ่ม Windows นะครับ แล้วก็สำรวจโปรแกรมที่เราติดตั้งอยู่ในเครื่องเนี่ย ก็คือเมื่อกดปุ่ม Windows แล้วกดปุ่มลูกศรขึ้นครั้งหนึ่ง มันก็จะไปที่ All Apps List นะครับ จากนั้น Enter ตรง All Apps List นะแล้วก็ใช้ปุ่มลูกศรขวานะครับ มาเจอกลุ่มหมวดตัวอักษรนะเมื่อเจอแล้วก็ Enter นะถ้าเราต้องการสำรวจดูตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ A ถึง Z เนี่ยก็ Enter ตรงตัว A นะแล้วก็ใช้ลูกศรลงมาสำรวจดูได้เลยว่าในเครื่องเรามีโปรแกรมอะไรอยู่บ้างนะครับ แล้วก็สำหรับในส่วนของ Start Menu เนี่ยจะมีอีกปุ่มที่สำคัญก็คือ Power นะครับ กดปุ่ม Windows หนึ่งครั้งปล่อยมือนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Tab ครั้งหนึ่ง แล้วก็ใช้ปุ่มลูกศรลงมาจนเจอ Power Button แล้ว Enter ตรง Power ก็จะมีหน้าต่างให้เราเลือก Sleep Shutdown หรือ Restart สำหรับการปิดคอมพิวเตอร์อย่างรวดเร็ว เราทำได้นะครับด้วยการกดปุ่ม Windows M ไป Desktop แล้วกดปุ่ม Alternate เอฟ สี่ นะครับ กด Alternate ค้างไว้แล้วกด เอฟ สี่ แล้วปล่อยมือ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาถามเราว่าเราต้องการทำอะไรนะครับ จะมี Sleep มี Shutdown แล้วก็มี Restart ถ้าเราต้องการปิดเครื่องก็ต้องมาเลือกที่ Shutdown ครับ แล้วก็ Enter แค่นี้เครื่องคอมพิวเตอร์เราก็จะปิดอย่างสมบูรณ์ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ